ขอบคุณพระเจ้าในข่าวดีที่บอกว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้าเมื่อเกิดเป็นมนุษย์และตายที่ไม้กางเขน เพื่อชำระล้างบาปให้กับมนุษย์ทั้งปวง ถูกฝังไว้ในอุโมงค์ และวันที่3พระเจ้าได้ทรงชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตาย และแต่งตั้งให้นั่งอยู่ที่เบื้องขวาของพระองค์ในสวรรคสถาน และเมื่อลูกได้ยอมรับด้วยปากและเชื่อด้วยใจแล้ว ลูกจึงได้รอดจากการถูกพิพากษาลงโทษ และได้รับชีวิตนิรันดร์บริสุทธิ์เหมือนพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ทรงย้ายลูกออกจากอาณาจักรของความมืดมาสู่อาณาจักรของความสว่างในพระคริสต์ ได้ออกจากความบาปความสกปรกในอาดัม มาอยู่ในความชอบธรรมบริสุทธิ์ในพระคริสต์ ได้ออกจากการเป็นทาสมารที่ชั่วร้าย มาเป็นลูกพระเจ้าที่แสนดี ได้ออกจากนรกมาอยู่ในสวรรค์ในพระคริสต์เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณพระเจ้าที่ได้บัพติศมาลูกเข้าไปในการตายของพระเยซูคริสต์ ที่ไม้กางเขน ถูกฝังไว้ในอุโมงค์ร่วมกับพระองค์ และได้เป็นขึ้นจากตายพร้อมกับพระเยซูคริสต์ และได้ให้ลูกนั่งอยู่ที่เบื้องขวาของพระองค์ร่วมกับพระเยซูคริสต์ในสวรรคสถาน ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ทรงให้ลูกบังเกิดใหม่ในวิญญาณ และทรงประทานความคิดจิตใจใหม่ที่เหมือนพระเยซูให้กับลูกด้วย ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ทรงชำระล้างร่างกายลูกด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เพื่อเป็นพระวิหารอันบริสุทธิ์ของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ลูกเป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์ ตัวเก่าทั้งหมดได้ตายไปแล้ว และทุกสิ่งในชีวิตขณะนี้เป็นใหม่ทั้งสิ้น ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ทรงเข้ามาสถิตอยู่ด้วยในร่างกายของลูกนี้ ทั้งพระเจ้าพระบิดา พระเจ้าพระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นหนึ่งเดียวกันกับวิญญาณของลูก ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ทรงรับลูกเป็นลูกของพระองค์ที่ทรงรักมากเท่ากันกับที่พระองค์ทรงรักพระบุตรพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงอภัยเสมอ เมื่อลูกผิดพลาดหลงทาง ยอมให้อิทธิพลของความบาปที่อยู่ในความคิดนำให้ทำบาป นำให้ประพฤติตัวในสิ่งที่ไม่สมกับการเป็นลูกของพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงทราบดีว่านั่นเป็นเพียงความประพฤติไม่ใช่ธรรมชาติของตัวตนที่แท้จริงของลูกที่บริสุทธิ์สะอาดแล้ว ขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยลูกรอดจากโทษของความบาปด้วยพระคุณของพระองค์ ไม่ใช่ด้วยความประพฤติการพยายามกระทำของตัวลูกเอง ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงประทานพระวิญญาณมาเป็นพี่เลี้ยง คอยฝึกฝน คอยนำพาด้วยความรัก เมตตา ให้ลูกประพฤติตนให้เหมาะสมกับการเป็นลูก เป็นทายาทของพระเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ขอบคุณพระเจ้าด้วยการบังเกิดใหม่แล้วทางวิญญาณในพระเยซูคริสต์ ลูกได้เป็นลูกของพระเจ้าที่ชอบธรรม บริสุทธิ์ สะอาด ปราศจากบาป และได้อยู่ในสวรรค์กับพระองค์ตลอดนิรันดร์ ขอบคุณพระเจ้า แม้ว่ากายภายนอกของลูกนี้กำลังเสื่อมโทรมไปสู่ความตาย แต่วิญญาณข้างในของลูกซึ่งเป็นตัวตนจริงๆ เจริญเติบโตขึ้นทุกวัน เข้าไปสู่ความไพบูลย์ในสง่าราศีของพระคริสต์ ขอบคุณพระองค์สำหรับร่างกายใหม่ที่จัดเตรียมไว้ให้กับลูกแล้ว ซึ่งเป็นร่างกายที่เหมือนพระเยซูคริสต์ตอนเป็นขึ้นจากความตาย เต็มไปด้วยพระสิริ ไม่มีความเสื่อมโทรม ไม่มีความเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีความทุกข์ ไม่มีน้ำตา และไม่มีความตายอีกต่อไป
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโลกใหม่ ฟ้าใหม่ สรรพสิ่งทั้งปวงที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ให้กับลูก รวมทั้งนครบริสุทธิ์ คือเยรูซาเล็มใหม่ที่บริสุทธิ์ งดงาม เต็มด้วยสง่าราศี พระองค์จะประทับท่ามกลางพวกเรา คือผู้เชื่อทั้งหมด และเราทั้งหลายจะเป็นประชากรของพระองค์ และพระเจ้าเองจะทรงอยู่กับเรา และเป็นพระเจ้าของเราตลอดไป พระองค์จะทรงซับน้ำตาทุกๆหยดของลูก จะไม่มีความตาย หรือการคร่ำครวญ หรือการร่ำไห้ หรือความเจ็บปวดรวดร้าวอีกต่อไป เพราะระบบเก่า โลกเก่า ได้ผ่านพ้นดับสูญไปแล้ว
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณของพระองค์ที่เพียงพอเสมอสำหรับลูกในการเผชิญกับความทุกข์ลำบาก ความเจ็บปวด ความอ่อนแอในการดำเนินชีวิตบนโลกนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่จูงมือลูกเดินผ่านหุบเขาเงามัจจุราช ความชั่วร้าย ความทุกข์ยากลำบากบนโลกใบนี้ และสัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งลูกเลย ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์สัญญาว่า ความทุกข์ยากลำบากในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้นั้น จะไม่มากเกินกว่าที่ลูกจะสามารถรับได้ ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ประทานความอดทน สันติสุข การปลอบโยนเมื่อลูกต้องเผชิญความทุกข์ยากลำบากและความอ่อนแอ ขอบคุณพระเจ้าที่ฤทธิเดชอำนาจของพระองค์จะแสดงออกมาอย่างเต็มที่ในยามที่ลูกอ่อนแอ ขอบคุณพระเจ้าที่เป็นพ่อที่แสนดีและรักลูกดังแก้วตาดวงใจของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ใส่ความรักอมตะเหมือนพระองค์เข้ามาในวิญญาณของลูกทำให้ลูกเป็นความรัก สามารถรักพระองค์และรักผู้อื่นได้เหมือนที่พระองค์ทรงรักลูก